สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับช่อง I AM CHANAPEE กันอีกครั้ง วันนี้ผมจะมาสอนเล่นแมพ แมพเลยนะ ดูชื่อเปลี่ยน แบบนี้นะครับ แบบนี้ นี่นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เล่นไว้แมพไว้ให้ด้านล่างนะครับเผื่อใครที่สนใจอยากจะเล่น วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นแมพนี้โดยคร่าวๆนะครับ แบบไม่ได้ละเอียดมาก อันดับแรกครับ เราต้องกดที่ตรงนี้ก่อน กดคำว่า build หรือสร้างเลยครับ หรือรูปค้อนเลยครับ กดเข้าไป แล้วเราก็กดที่ shelf นะครับ ไปกดที่อันนี้แหละครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนแรกถ้าผมแนะนำนะ ผมแนะนำเป็น3ไม่4 4อันนี้นะครับ 4อันนี้ เพราะว่ามันไออันนี้มันขาย มันใส่ของได้เยอะ แต่ว่าไอ3อันนี้คือ มันจะใส่ของที่มีราคาถูก แต่ว่าตอนขายมันจะ ราคาแพงนะครับ แนะนำสุดก็คืออันนี้นะครับ ราคา 500 บาท ตอนเริ่มต้นเพื่อนๆจะมีเงินทั้งสิ้น 4-5,000 ไม่แน่ใจนะครับ ผมไม่แน่ใจ แล้วก็ หลังนั้นที่กดที่ตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนเป็นแคชเชียร์นะครับ ผมแนะนำวันนี้ครับ ตอนเริ่มต้นเป็นอันนี้นะครับ แต่ว่า ไออันนี้คือไม่แนะนำเลยครับ อย่าใช้ครับ เพราะว่าผมเคยใช้แล้วคือมันคิดเงินช้ามาก ใช่ แล้วก็ กดปิดไปครับผม อ๋อลืมอธิบายอีกอย่างหนึ่ง ก็คือตรงนี้นะครับ คือตรงนี้คือจะเป็นย้อนกลับเส้นเหมือนเราสร้างผิดแล้วก็ย้อนกลับนะครับ ไม่ต้องลบนะครับ แต่ว่าอันนี้คือเราอยากรีกลับคือเราลบมาผิดแล้วก็รีกลับไปนะครับ แต่ว่าสองอันนี้ผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไร แต่อันนี้คือจะเป็นที่ย้ายของนะครับ ที่ย้ายของจากตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้นะครับ ส่วนนี้คือลบของนะครับ ลบของและตังก็จะคืนมานะครับ แล้วก็ส่วนอันนี้คือการดูว่าห้างเรามีต้นไม้ส่วนไหนบ้าง นะครับผม ส่วนอันนี้คือการดูว่า คนในห้างเราแออัดแค่ไหนนะครับ ส่วนอันนี้จะดู ไอ อันนี้นะครับ ไออันนี้จะดูเป็นแบบเหมือน เป็น เหมือนมีหลังคาด้วยครับ อย่างนี้นะครับผม ส่วนนี้คือมองมุมบนครับ มองมุมบนอย่างนี้ นะครับผม ส่วนนี้คือเลื่อนชั้นครับ เกมนี้สามารถสร้างได้ทั้งหมด2ชั้นนะครับผม ก็มีชั้นหนึ่ง ไอนี้ก็เป็นชั้นสอง อันนี้ก็เป็นราคาชั้นสองนะครับผม จากนั้นครับวิธีการซื้อของใช่ไหมครับ ให้ เพื่อนกดมาที่ตรงนี้นะครับ กดมาที่รูปนี้นะครับรูปนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเลือกของที่ เพื่อนๆจะวางนะครับผม ให้เพื่อนๆเลือกของพวกนี้ครับที่เพื่อนๆจะวางในเชลฟ์ ถ้าไหนวางได้ถ้าไหนวางได้มันจะขึ้นเป็นสีอย่างนี้นะครับจะขึ้นเป็นสีอย่างนี้ ถ้าไหนวางไม่ได้มันจะขึ้นเป็นสีอย่างนี้นะครับ นี่ไอนี้คือไม่สามารถวางได้นะครับ ครับผม ของที่เราคลิกไปใช่ไหมครับ พอคลิกเสร็จเราก็ต้องไปซื้อของครับผม ซื้อของโดยการ ขับรถไปนะครับตอนเริ่มต้นเขาจะมีรถกระบะมาให้1คันนะครับผม ขับตามผมเลยนะครับภาพอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไอ้อันนี้มัน ผมไม่ได้ปรับคุณภาพภาพอะไรมากมายนะครับผม ตรงมาเลยครับตรงมาเลย อุ๊ย sorry ขอโทษครับขอโทษ เดี๋ยว เอาใหม่ครับเดี๋ยวเอาใหม่ขอโทษครับ รอเงินรอนี้สักครู่ นี้ครับเรามาที่แยกนี้ครับแยกใหญ่ แยกนี้เสร็จนะครับแล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ก็ดิ่งลงไปเลยครับ นี่ครับอันนี้คือที่ซื้อของนะครับ นี่ให้เรากดที่คำว่า buy อันนี้นะครับผม แล้วก็เราก็เลือกของที่เราเลือกวางเมื่อกี้ครับ นะครับผมเช่นเมื่อกี้ผมซื้ออันนี้ไปผมก็ กดที่อันนี้แต่ว่าอันนี้คือจะเป็นการส่งถึงห้างเราโดยตรงโดยที่เราไม่ต้องมา โดยที่เราไม่ต้องขับรถมานะครับผม แต่ว่าอันนี้มันจะบวกเงินเพิ่ม 25% นะครับ ซึ่งผมแนะนำว่าขับรถมาดีกว่าเนาะ ครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ซื้อรถนะครับผม ที่ซื้อรถจะอยู่ตรง เดี๋ยวผมพาไปกับ นี่ครับเพื่อนๆที่ อะไรนะที่ซื้อรถจะอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วผมลืมบอกไปว่าวิธีการวิ่งของแบบนี้นะครับนั่นคือกดชิปนะครับผม กดชิป นี่ครับกดชิป กดชิปตัวนี้นะครับผม ชิปตัวนี้ ในเกมนี้จะมีรถหลายประเภทนะครับผม เริ่มตั้งแต่ประเภทแรกคือกระบะนั่นก็คือรถเริ่มต้นที่เขาให้เรามานะครับผม อย่างที่สองก็คือเป็น รถตู้นะครับเอ็น ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนรถตู้ขนาดใหญ่นะครับ ส่วนนี้จะเป็น รถบรรทุกขนาดเล็กนะครับผม แล้วก็ส่วนอันนี้จะเป็น เลนรถตู้รถบรรทุกขนาดกลางนะครับผม ส่วนนี้จะเป็นรถบรรทุกขนาดกลางเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า คันนี้ กับคันนี้จะเหมือนกันที่การบรรจุของนะครับผมดูนี้นะครับ ไอ้คันนี้สามารถจุได้ 2,500 คันนี้ก็สามารถจุได้ 2,500 ส่วนสิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง2คันนี้นั่นก็คือ ความเร็วครับผมไออันนี้คืออะไรนะครับผมไม่รู้แต่ว่า top speed ของคันนี้สามารถ เร็วได้สูงสุดคือ140นะครับผม แต่ว่าคันนี้เร็วได้สูงสุดคือ95นะครับผมมันต่างกันที่ตรงนี้นะครับผมราคาก็จะต่างกันที่ 20,000 นะครับระหว่างคันนั้นและคันนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ที่สุดนะครับผม ซึ่งจะมีความจุที่ 6,000 นะครับ ไอ้อันนี้คืออะไรผมไม่รู้นะครับแต่ว่า ความเร็วสูงสุดที่คันนี้ทำได้คือ95นะครับผมราคาอยู่ที่ 60,000 นะครับ ส่วนคันสุดท้ายก็จะเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่เหมือนกันนะครับผม ความจุที่ 6,000 เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอย่างที่ผม เพิ่งพูดไปนั่นคือมันต่างที่ความเร็วนะครับผมซึ่งคันนี้จะอยู่ราคาอยู่ที่299 Robux นะครับผมซึ่งคันนี้เป็น Robux นะครับไม่สามารถเอาเงินในเกมซื้อได้ ครับผม เดี๋ยวถ้าใครสงสัยว่าพี่ครับผม ผมอยาก AFK ในเกมนี้ทำไงครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าผมจะมาสอนการวิธีการ AFK นะครับผม เดี๋ยวไว้ผมจะมาสอนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ และทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ